วันนี้ก็ มีผู้บวชชี เพิ่มเข้าไปสามคน บวชชีนี่ ก็เรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ เหมือนกัน ศีลแปดข้อนั้น มันเป็นศีลสำหรับ ผู้ที่ห่างไกล จากกามคุณ เพราะฉะนั้น เราก็ควรรู้ไว้ ว่าข้อห้าม ทั้งแปดข้อนั้น มีอย่างไรบ้าง บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษาให้ละเอียด เพราะฉะนั้นจึงจะ ชี้แจง เรื่องศีลแปดให้ฟัง ศีลแปดนั่นก็ <coughs> มีศีลห้าเป็นหลัก แล้วก็เพิ่มเข้าอีกสามข้อ ตอนปลายนั้น ก็เลยเป็นแปด นี่แหละข้อที่หนึ่งนี่ก็คงรู้กันนะ ปาณาติบาตนี่นะ ทรงทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตัวเล็กก็ดีตัวใหญ่ก็ดี และไม่ใช้ผู้อื่นฆ่าด้วย ตัวเล็กที่มองเห็นด้วยตา ถ้าไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตาแล้ว ไม่ ไม่ไม่บัญญัติในข้อนี้นะ เพราะว่ามองไม่เห็นด้วยตาแล้วมันก็เหลือวิสัย <coughs> เอาแต่สัตว์ที่มองเห็นด้วยตา เมื่อมองเห็นด้วยตาแล้วยังไปเหยียบให้มันตายอย่างนี้นะ เป็นโทษอ่า <coughs> แล้วใช้ผู้อื่นฆ่าโดยปริยาย ก็ไม่ได้ ดังนั้นต้องต้องตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจริงๆจึงจะเป็นศีลได้ ข้อสอง อทินนาทานท่านห้ามไม่ให้ถือเอาสิ่งของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ของอันใดที่เราเห็นเข้า จะอยู่ในที่ใดๆก็ตาม อยู่ในบริเวณที่อยู่ของตนก็ตามหรืออยู่ใน นอกที่อยู่ของตนออกไปก็ตาม ถ้าหากว่าไม่ใช่ของตนแล้วจะไปหยิบฉวยเอา โดยเจตนาว่า เจ้าของเขาไม่อยู่ละ ถึงเราหยิบฉวยเอาเขาคงไม่เห็น อย่างนี้เราเอาไปเป็นของของตนเลยอย่างนี้ก็ ก็ผิดศีลข้อนี้นะ ดังนั้นก็ต้องสำรวมระวัง ต้องหาเจ้าของ ถ้าไปเห็นสิ่งของ ตกอยู่ในที่ไหนหรืออยู่ในที่ใดๆ เห็นว่ามันจะเสียหาย ก็ต้องถามหาเจ้าของ หรือไม่ใช่ก็เก็บ ไว้ให้เจ้าของเขา เก็บมาแล้วก็โฆษณาหาเจ้าของ ต้องเป็นอย่างนั้น ไอ้สิ่งของต่างๆหมดนี้นะ ฉะนั้นอย่าไป ให้มันเสียศีลด้วยของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ต้องระมัดระวัง ให้ดี ข้อที่สาม อพรหมจริยา ท่านห้ามไม่ให้ ประพฤติอสัตธรรม กรรมอันไม่ใช่ของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ หมายถึงว่าประพฤติแบบ บุคคลผู้ครองเรือน มีผัวมีเมีย นี่นะคำว่าอพรหมจริยานี่เว้นจาก เว้นจาก ความประพฤติไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ หมายความว่างั้น เริ่มตั้งแต่ ให้สิ่งของต่อมือ ซึ่งกันและกันในระหว่าง เพศตรงกันข้าม เมื่อเราเขาเอาอะไรให้เรา ก็บอกให้เขาวางไว้ก่อน เมื่อเขาวางแล้วเราจึงหยิบเอาของนั้น เพศตรงกันข้ามคงจะเข้าใจมั้ง <coughs> ก็หมายถึงฝ่ายหนึ่งเป็นเพศหญิงฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งเป็นเพศชาย นั่นเราเรียกว่าเพศตรงกันข้าม ห้ามรับของต่อมือกัน อย่างนี้ เมื่อเมื่อห้ามรับของต่อมือกันแล้วก็เรียกว่าห้ามจับต้องบัดนี้ห้าม สัมผัสซึ่งกันและกันอะไรหมู่นี้นะไปเรื่อยไป จนถึงเมถุนธรรมนู่น เว้นโดยประการทั้งปวงศีลข้อนี้ แล้วห้ามพูดมายาสาไถ ในระหว่างเพศตรงกันข้าม <coughs> ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีท่านห้ามไม่ให้ พูดเท็จ ให้พูดแต่คำจริง แต่คำจริงนี่ก็ต้องเลือกกาลเลือกเวลาอีกเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วจะพูดได้ทุกเวลาทุกกาลเวลาไม่ใช่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ถ้าพูดไม่ถูกกับเวลามันก็มีโทษได้เหมือนกัน คือทำให้ ผู้ที่เสียหายนั่น เกิดความเดือดร้อนขึ้นก็มี ในเรื่องบางอย่างนั่นนะ เพราะฉะนั้น ถึงเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงถ้าพิจารณาเห็นว่ามัน จะกระทบกระเทือนผู้อื่นเข้าไป แล้วเราก็ต้องงดพูดไปเลย ไม่ต้องพูดมัน เราพูดเรื่องจริง เรื่องที่ ได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู ได้รู้ด้วยใจ วินิจฉัยแล้วว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ถ้าหากว่าไม่ กระทบกระเทือนผู้อื่นให้เดือดร้อน พูดออกไปแล้วจะเป็นประโยชน์ แก่ตนและแก่ผู้อื่น เช่นนี้ก็จึงค่อยพูดออกไปในความจริงนี่นะเป็นอย่างนั้น ต้องให้เข้าใจ รวมถึงพูดส่อเสียดยุยงให้คนอื่นแตกร้าวสามัคคีกัน ไปทั้งพูดคำหยาบ คำด่าคำแช่งคำ เปรียบเปย คำพูดเสียบแทง ให้เจ็บอกเจ็บใจ หมู่นี้ก็รวมอยู่ในมุสาวาทนี้ทั้งนั้นเลย ตลอดถึงพูด เพ้อเจ้อหมายถึงพูดไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่เป็นประโยชน์ ตนและผู้อื่น พูดปรำปราไปคิดได้ยังไงก็ว่าเรื่อยเปื่อยไป อย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็เห็นว่าไม่ดี เป็นความเศร้าหมองของผู้พูด เพราะฉะนั้น เราต้องรักษาคำพูดให้ดี เหมือนอย่างบุคคลผู้ รักษาทรัพย์สมบัติ เงินทองของมีค่า ถ้าผู้ใด มีเงินทองของมีค่ามากมายแล้วไปคุยอวดเพื่อน อย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ไม่ได้ละโจรมันได้ยินเข้ามันก็ หาทางจี้ปล้นเอาเลย มันเป็นอย่างนั้น อันนี้วาจีสมบัตินี่ก็เหมือนกันแหละ ถ้าไม่สงวนไม่ระมัดระวัง พูดเรื่อยเปื่อยไป เดี๋ยวมันเป็นเรื่องโกหกไป หรือว่าพูดเรื่อยเปื่อยไปกระทบกระทั่งผู้อื่น ผู้อื่นไม่พอใจก็ตอบโต้มา ก็เลยเศร้าหมองไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่า ถึงพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ถ้าพูดชั่วตัวก็ตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา อ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย เจ็บอื่นหมื่นแสนจากแคลนคลาย เจ็บจนตายก็เพราะพูดเหน็บให้เจ็บใจ นี่นักปราชญ์ท่านแต่งเป็นคำกลอนไว้ อย่างนี้ก็นับว่าน่าคิดนั่นแหละ ที่ท่านแต่งไว้อย่างนี้ก็เพื่อให้ผู้ฟังได้เอาไปคิด ไปตรอง คำพูดนี่ถ้าพูดดีแล้ว พูดมีประโยชน์ ก่อนที่จะพูดอะไรแล้วเรากลั่นกรองในใจก่อน เมื่อมองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังก็จึงพูดออกมาอย่างนี้นะ เมื่อพูดออกไปแล้วผู้อื่นฟังแล้วได้ความรู้ความฉลาดขึ้นมา รู้จักดีรู้จักชั่ว บัดนี้ก็ มีคนนิยมนับถือแลบัดนี้นะนั่นแหละ เออผู้นั้นพูดดีจริงนะ นั่นนี่ ไปไหนก็มีคนยกย่องสรรเสริญบัดนี้ นั่นแหละ ทีนี้ถ้าใครไปพูดชั่วลงไปอย่างนี้ หมายถึงพูดเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บอกเจ็บใจ พูดหลอกลวงผู้อื่นให้เสียทรัพย์เสียสินไป เมื่อเขารู้เข้าภายหลังว่าตนพูดหลอกเขา เขาก็แค้นใจ เขาก็ผูกอาฆาตไว้ อย่างนี้แหละ เมื่อไปพูดถ้าเขาเจ็บอกเจ็บใจเขาก็ผูกพยาบาทไว้ เมื่อเขาได้โอกาสเขาก็ตอบโต้ไป ตนเองก็พลอยเป็นทุกข์ไป นี่ บางบางบางทีก็ถึงกับ ถูกฆ่าตายเพราะ คำพูดก็มีอยู่ถมไป คนเราอยู่ดีๆนะ อันไม่ได้พูดจาอะไรกันแล้วจะไป เป็นศัตรูต่อกันและกันนี่ไม่มีในโลกนี้นะ นั่นนะ ที่มันจะเป็นศัตรูกันได้เพราะมันพูดกัน เมื่อใช้คำพูด ไม่ดีไม่งามต่อกันเข้าไปแล้วมันก็เกิด ความไม่พอใจซึ่งกันและกันแหละบัดนี้ ก็เป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันด้วยวาจาไปก่อนทีแรก พอพูดกันด้วยวาจามากเข้าไปมันก็บันดาลโทสะให้ แรงขึ้นเท่านั้น เมื่อยับยั้งไม่ได้นะ บัดนี้ก็ลงไม้ลงมือประหัตประหารกันแหละมีอะไรก็ มีอาวุธอะไร ก็ จับมาประหัตประหารกันไป ใครดีก็ใครอยู่ นี่มันเป็นอย่างนี้ เรื่องคำพูดนี่นะ มันเป็นอาวุธอันสำคัญนะ โบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่า อาวุธใดในพิภพไม่ลบปาก แม่นน้อยมากฟันฟาดขาดเป็นสิน จะดีร้ายจะขายกิน สิ้นไตรภพจบเจรจา นี่โบราณท่านกล่าวไว้นะ ท่านกล่าวไว้ว่าอาวุธใดทั้งหมดในพิภพอันนี้นะ ไม่สามารถที่จะมาลบปากนี่ได้ หมายความว่า คำพูดนี่นะว่าเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม ไอ้ก่อนที่จะใช้อาวุธต่างๆมีปืนมี จรวดเป็นต้นเหล่านั้นนะ มันก็ใช้วาจาเนี่ยทิ่มแทงกันก่อน ต่างฝ่ายต่างก็ยกโทษซึ่งกันและกัน ยุว่ากันให้โกรธขึ้นมาเต็มที่ ความโกรธมันขึ้นสุดขีดแล้วก็คราวนี้ก็ลงใช้อาวุธภายนอกกันแหละแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างไม่พูด เสียบแทงหัวใจซึ่งกันและกัน มีแต่พูดดีต่อกันไปมีอะไรก็พูดกัน ให้รู้เรื่อง ใครข้องใจเรื่องอะไรก็ระบายออกมา อย่างนี้ก็หาทาง ปณีประนอมปัน กันไป อ้าวฝ่ายนั้น ก็ผิดบ้างฝ่ายนี้ผิดบ้างก็อโหสิกรรมให้กันไป หรือว่าทำการค้าการขายหรือทำกิจธุระอะไรต่อกัน แล้วมันเสียหายไปบ้าง อย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องไปยกโทษใครต่อใครก็ ก็พูดกันให้รู้เรื่องซะแล้วก็ยกเลิกไปเลยเรื่องนั้น เสียก็เสียไปหาใหม่ตั้งต้นใหม่ ไม่ต้องไปฟื้นเอามันมา ถ้าฟื้นเอามาแล้วมันก็จะไม่จบลงได้เรื่อง เหล่านั้นอย่างนี้นะ มันไม่มีทางแก้ไขที่จะให้ดีขึ้นเพราะมันเสียหายไปแล้ว ก็แล้วไป ถ้าเราหันหน้าพูดกัน ไปมาอย่างนี้มันก็เห็นทางยืดหยุ่นต่อกัน มันก็ ตกลงยกเลิกให้อภัยต่อกันและกันไป ใครผิดบ้างถูกบ้างก็ให้อภัยกันไป เรื่องมันก็แล้วไป ก็ไม่ได้ใช้อาวุธยุทธภัณฑ์อะไรลบลาฆ่าฟันกันเลย นี่วาจาเนี่ยถึงพูดดีจังว่าเป็นสีสักนั่นแหละ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ไอ้ที่มันไม่เกิด รบราฆ่าฟันกันใหญ่โตมโหฬารนี่ก็เพราะว่า นัก การเมืองทั้งหลายได้หันหน้าเข้าไปพูดกันเจรจากันโดยทางที่ดี ผูกมิตรไมตรีจิตต่อกัน แม้พูดถึงครอบครัวตัวเรือน ครอบครัวหนึ่งหนึ่ง อย่างนี้จะ อยู่กันโดยสันติภาพสันติสุขได้ แต่เพราะมีเรื่องอะไรเราก็หันหน้าเข้าพูดกัน เจรจากัน ไม่ควรที่จะไปถือมั่นในความเห็นของตนฝ่ายเดียว ก็ให้ฝ่ายหนึ่งเห็นอย่างนั้นไปบ้างตนเองก็เสนอไปบ้าง ต่างถ้อยที่ถ้อยก็ผ่อนผันหากันเข้าไป ให้มันลงเอยกันให้ได้อย่างนี้แล้ว ในครอบครัวนั้นมันก็ไม่ได้ทะเลาะวิวาทกันยืดเยื้อต่อไป ก็จะปรองดองสามัคคีกันเรื่อยไป นี่แหละพูดถึงวาจาเนี่ยสำคัญมากทีเดียว พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสภาษิตไว้ว่า สัจจังเวอมตาวาจา การกล่าววาจาเป็นสัตย์เป็นธรรมนี่ท่านว่าเป็นธรรมอันไม่ตาย ทั้งทั้งกล่าววาจาเป็นสัตย์ด้วยนะแล้วก็เป็นธรรมด้วย นี่ เพราะว่ากล่าววาจาความจริงอันบางอย่างเนี่ยมันมันไม่มีธรรมะ มันไม่มันไม่ เรียกว่ามันไม่เกิดประโยชน์ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้ ความจริงอย่างนั้นนะ ถ้าถ้าวาจาจริงอันใดมัน พูดออกไปแล้วมันมีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นนะ นั่นแหละชื่อว่าเป็นสัตย์ด้วยเป็นธรรมด้วย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะให้พึ่งพากันสำเนียกให้ดีเรื่องการพูดการจานี่นะ แต่เราจะงดไม่พูด อะไรกับใครเสียเลยก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราอยู่กับคน ไม่ใช่เราอยู่คนเดียว เมื่อเราอยู่กับคนหมู่มาก แล้วอย่างนี้มันก็ต้องฝึกหัดพูดจาปราศัยให้มันดีงามนะ ให้ให้มันเรียกว่าคำพูดนั้นต้องให้ ประกอบไปด้วยประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น แล้วก็ ประกอบไปด้วยความเฉลียวฉลาด ในการพูด ก่อนจะพูดอะไรก็ตรีตองให้มัน ละเอียดถี่ถ้วนซะก่อน ทีนี้ ไอ้ที่ทรงห้ามไว้ ใน ข้อที่ห้า ห้ามไม่ให้ดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน หมู่นี้ก็ ล้วนตั้งแต่ ทรงห้ามในสิ่งที่มันเป็นโทษทั้งนั้นแหละ พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแล้วด้วยพระปัญญาอันยิ่ง ว่าของมึนเมาของเสพติดทั้งหลายนั้นมีแต่ให้โทษ คุณน้อยหนึ่งมันก็ไม่มีเลย เว้นเสียแต่ยาไอ้ของเสพติดบางอย่างเช่นยาฝิ่นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเขาเอาไปเข้ากับยา ให้ได้สัดได้ส่วนกันอย่างนี้ เออมันก็มีทางที่จะรักษาโรคให้หายได้บางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าหากว่าไปซ่องเสพแต่มันล้วนๆนั่นนะ มีแต่มันให้โทษอย่างเดียวเลยอ่ะคุณน้อยหนึ่งก็ไม่มี เป็นอย่างนั้น ก็เมื่อมันให้โทษแล้ว มันก็หมายความว่ามันก่อทุกข์ให้แก่ผู้ซ่องเสพ ด้วยแล้วก็ก่อทุกข์ให้แก่คนอื่นด้วย เช่นอย่างดื่ม เหล้าเมาแล้วเราไปขับรถยนต์รถไฟขับเรือบิน อะไรหมดนี้นะ มันก็ผิดพลาดลงไป พาให้รถคว่ำตายกันเยอะแยะไอ้พวกที่ไม่ได้ดื่มเหล้าก็ตายไปด้วยกัน อย่างนี้มีอยู่ถมไป เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะ พุทธบริษัททั้งหลายควรพากันได้ สำเนียกดูให้ดี โทษของ ของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้นะ มันไม่ใช่เป็นของดิบของดีอะไร มีแต่ตัดทอนชีวิตให้สั้นลงไปโดยลำดับ ก่อให้เกิดโรคเกิดภัยนานาประการทีเดียว อ้าวอันนี้เรียกว่าศีลห้าอันนี้นะ มันนี่ก็เพิ่มอีกสาม วิการโภท่านห้ามไม่ให้ บริโภคอาหารในเวลาวิกาลตั้งแต่เที่ยงแล้วไปจนถึงวันใหม่ อาหารนั้นมันก็เข้ากับ ของของกับนั่นแหละ ของกับ บรรดาผลไม้ต่างๆก็จัดเป็นอาหารหมด เว้นแต่ มะขามป้อม กับสมอ มะขามป้อมกับสมอนี่ทรงอนุญาต ให้เอามา รับประทานเป็นยา แก้ท้องผูกได้ ฉันยาดองนี่ก็เนี่ยแหละดอง มะขามป้อม ดองสมอนี่แหละ ที่พระองค์เจ้าทรง แนะนำไว้ เพราะว่าของเหล่านี้มันหาง่าย มันเรียกว่าเป็นนักบวชเนี่ยหาเอาของง่ายๆนั่นแหละมาใช้สอยบริโภค เราจะไปเอาของประณีตบรรจงอย่างคนที่เขา มีฐานะดี เขาหาเงินหาทองร่ำรวยนั่นมันไม่ได้ ชีวิตของนักบวชเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่ามีผู้ศรัทธา ถวาย โยกยา อย่างนี้มันก็ก็ต้องรับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปถือมั่น แต่ยาขนาดเดียวเท่านั้นไม่ใช่หรอก อัน อาหารเนี่ยทรงอนุญาตให้รับประทานตั้งแต่เช้าไปหาเที่ยง แต่ว่าสำหรับผู้ มักน้อยสันโดษ ก็รับทานเพียง มื้อเดียวหรือว่าครั้งเดียว วันหนึ่งวันหนึ่ง เท่านั้นแล้วก็ไม่เป็นไรอยู่ไปได้ อย่างเช่นพระภิกษุสามเณร ผู้ถือธุดงค์อยู่ในป่า นี่ฉันมื้อเดียวหนึ่งก็ มีชีวิตเป็นอยู่มาได้ ตามปกติไม่ ไม่ผิดปกติอะไร คล้ายๆกับชาวบ้านนั่นเองนะ เมื่อมันชินไปแล้วมันเป็นอย่างนั้น วันนี้ข้อที่ เจ็ดนั่นน่ะถ้าไม่ท่านห้ามไม่ให้ ฟ้อนรำขับร้องดีดสีตีเป่า ดูการเล่น อันเป็นข้าศึกแก่กุศล นั่นแหละ <coughs> และประดับตกแต่งร่างกาย ด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องทาเครื่องย้อม เครื่องผัดผิวต่างๆอันหมู่นี้ก็คงรู้กันแล้วนะไม่จำเป็นต้องอธิบายให้มากก็ได้ ข้อที่ แปดนั่น ท่านห้ามไม่ให้นั่งนอนเหนือที่นั่งที่นอนอันสูงอันใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี และวิจิตรงามต่างๆคือว่าที่นอนที่นอนได้สองคนนะท่านห้าม สำหรับผู้รักษาศีลแปดขึ้นไป ถึงศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่ห้ามทั้งนั้นแหละแล้วก็ ห้าม ใช้เตียงนอนที่มีเท้าสูงเกินกว่า สิบนิ้ว ของช่างไม้ นับตั้งแต่แม่แค่ลงไป ได้สิบนิ้วช่างไม้แล้วใช้ได้นอนได้ ถ้าเลยนั่นไปแล้วท่านห้าม เพราะจะ เพราะ เพราะฉะนั้นนะ ก็ขอให้พากันสำรวมระวัง รักษาให้บริสุทธิ์ศีลแปดประการนี้ สำหรับชาวบ้าน นั่นผู้ มีศรัทธาแรงกล้ามันก็สมควรที่จะรักษาศีลอุโบสถ ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง อันนั้นเรียกว่าเป็นศีลอุโบสถสมทานเอาวันเดียว คืนเดียว สำหรับผู้นุ่งขาวห่มขาว โกนผมโกนคิ้ว อันนี้ก็สมทานศีลแปดประการนี้เป็นนิจไปเลย รักษาให้เป็นนิจไป อานิสงส์แห่งการรักษาศีลแปดหรือศีลอุโบสถ นี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้มีมากมาย ทีเดียวแหละ เรียกว่า ผู้ปฏิบัติ ในศีลแปดหรือศีลอุโบสถนี่ ก็เท่ากับว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นั่นแหละการประพฤติพรหมจรรย์นี่ ถ้าพูดแปลทับศัพท์ก็เรียกว่าประพฤติอย่างพรหม ทำตนให้เป็น คนมีจิตใจเป็นกลาง ไม่หลงยินดียินร้ายไปในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆ หมู่นี้ สำรวมจิตของตนให้เป็นกลาง วางจิตให้เป็นหนึ่ง ให้สม่ำเสมอไป เช่นนี้แหละท่านเรียกว่าประพฤติอย่างพรหม เพราะว่าพรหมนั้นย่อมมีจิตใจเป็นกลางอยู่อย่างนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งสมาธิแห่งฌาน มันก็ระงับกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกต่างๆไว้ได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พึงพากันทำใจของตนให้เป็นอย่างนี้สำหรับผู้รักษาศีลอุโบสถก็ดี ศีลแปดเป็นนิจก็ดี นี่แสดงว่า มันต้องมีภาวนาประกอบด้วย ถ้าไม่มีภาวนา <coughs> ไม่ <coughs> ไม่ฝึกจิตนี้ให้สงบแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะรักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปดนี้ให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี ดังนั้นก็จึงพากันภาวนา สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้